นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลย ภาษาไทย สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้ไอจะพาทุกคนมากิน พาทุกคนมากินแมงคามนะคะ ทอดแล้วแหละ เดี๋ยวจะอุ่นอีกรอบนึงเนาะไอคิดว่าหลายคนคงไม่เคยกินนะคะ ภาษาโซ่เอิ้นว่าแมงอะเงาะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาว ไม่ได้ไปใส่ด้วยจ้ะแต่ว่าแดดเมืองไทยแบบ แล้วเป็นคนที่ผิวบอดี ผิวแขนบอดีอะจ้ะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่เสื้อแขนยาวก่อนเนาะ มา นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยแมงคาม เดี๋ยวอาจจะไปอุ่นนะคะ แกงกบนี่หน่อไม้ส้ม แมงคาม รสดีไม่มีก็ไม่ต้องโรยนะคะ เพราะว่าโรยแล้วรอบหนึ่ง นี่นะคะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ มาเด้อมากินข้าวน้ำไอ นี่เป็น แกงกบ ใส่หน่อไม้ส้ม คุณแม่มาให้ อร่อย หมกไข่ต่อ ใส่ปลาค้อ มีแต่แนวแซ่บๆ บางคนถามว่าน้องอายกินกบด้วยเหรอ อายกินด้วยจ้ะแซ่บ หวาน มันจะมีตัวแม่กับตัวผู้ บ้านไอเอิญแมงอะเงาะ อันนี้ตัวเมีย โปรตีนหลายกินเลย จะคล้ายๆกับแมงทับ แต่ว่าแมงทับ มันจะเหนียวกว่า อันนี้จะอร่อยกว่า บางคนก็ไปตำป่น มะละหวาน อันนี้ก็1 ปีมี1 ครั้งนะคะ หาโปรตีนบ่ยาก หาจากแมงไม้ มาลงแมลง ได้แบบเต็มๆมากกว่าไปซื้อ แบบโปรตีนกินอีกจ้ะ ไข่ต่อ ช่องนี้ต้อง อยากพรีเซนต์แฮงแมงกวงเหรอ แม่นปะ กรอบ อยากกินข้าว
ยังมัดคือมีบ่
อย่างกระติ้วบะ อะไรอยู่ฮะ ให้แมงข้าวมาแม่มาเอา มาแต่ลกผือบ่ยาย มาละ ผักขมๆ แต่ว่าอร่อยนะคะ แม่รู้สึกว่าเป็น มาจะลกผือ ให้มันกรอบกว่านี้ ตัวเมียพอดี ได้หากินง่ายๆเลยจ้ะ ตับกบ ตับกบ ลิ้นฟ้า อีตู อันนี้อร่อยมาก ต่อ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมป้อมจันวิวัฒน์จากบริษัทลิพัทเฮลท์โซลูชั่นนะครับติดต่อกลับนะครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อลิพัทนะครับคุณขวัญเมื่อวานนี้ผ่านทาง TikTok Shop นะครับ
อ๋อค่ะ
จ้าพอดีว่าวันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำเป็นตัวลิพัทบิ๊กออยเสริมนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าลิพัทบิ๊กออยจะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย โปร10เดือน10วันนี้ลดราคาเหลือแค่590 บาทให้เป็น2กระปุกใหญ่ทานได้2เดือน นะครับตัวนี้จะช่วยเสริมทั้งสุขภาพแล้วก็
ที่เหมือนน้ำมันปลาใช่ไหมคะ
ช่วยการนอนหลับลดอาการอ่อนเพลีย
มาค่ะ เมื่อกี้เขาโทรมาจากรีพัทเนาะรีพัทที่ไอ้กินอะไรค่ะ ที่ว่าบำรุงตับ แล้วก็ทำให้แบบว่าผู้ใดเป็นกรดไหลย้อนหรืออย่างแบบนี้นะทำให้สุขภาพดีขึ้น เพื่อนถามว่าเอาเป็นแคปซูลที่แบบว่าคือไอ้นอนบ่หลับนะ ก็เลยเอา 590 บาท นี่เหมือนกัน มันก็สิมันสิแซ่บของมัน มีรสชาติของเขา สำหรับคนที่บอกว่า กินไม่ลงทุนเลยแบบนี้กะผ่านได้จ้ะเด้อ <laughs> อันนี้มากินแบบเมนูบ้านๆ จะว่าบ่ โลละพัน เอายังมาบ่แพงเนาะ แบบ มัน ได้กลิ่นหอมเลย กินผักเยอะๆ ข้าวนิดเดียว อร่อย ปลาข้อ งามขนาดเลยผักกาดหิน หินดีขนาดเลย เดี๋ยวใส่เบิ่งข้างในมันเด้อ อันนี้ตัวผู้ มีงวง ถ้าไอเข้าใจบ่ผิดนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าด้วงกวาง เนาะ แม่นบ่ภาษาไทย ขออนุญาตไปก่อนเด้อ สิเล็มให้มันหมด เสียงดัง